เอาล่ะวันนี้ ดูซีรีส์ใหม่นี่สิยูกิ
เหมือนสลีปเฮ้ย
แต่จริงๆเป็นข้างในเป็น
แวนการ์ด
Dimension Police หุ่นยนต์ต่างมิติ แต่เป็นยูกิ
เฮ้ย สปอยเกรดศูนย์อะ
สปอยเกสโทษเอามา
ชุบชุบแอ
อะไรเหรอ
ก็แพ้ไง โอ้เอาละ
มา
Stand up Vanguard
Stand up Vanguard หุ่นยนต์ต่างมิติไดแมกนัม
Dreaming Jewel Knight Tiffany ขอเริ่มก่อนละ Draw โอ้ย Perfect Ride จะพา
Draw Ride โจมตี 12,000 โจมตี Vanguard
No guard
ได้เช็ค
ชุบไม่มี trigger ด้วย
จบ turn
อ้าว ตาฝั่งนี้ draw ride
ฮ่าฮ่าฮ่า การที่ไปนั้นลงมาใน Vanguard โอ้
14,000โจมตี Vanguard
no guard
เช็ค โอ้
damage check วะตายไปซะแล้ว อันนี้ stand and draw ไร
เอาดิ
ได ได ได
ได้อะไร
ไคซาร์ไคซาร์นี่แหละ
อ่านผิดอีก มา
อะไร call 14,000โจมตี Vanguard
No guard
ได้เช็ค
ไม่คีก็ไม่เป็นไร
1 damage
อ่ะ เฮ้ยทำไมตัวเดียวกัน
12,000โจมตี Vanguard
อันนี้ไม่ปล่อยนะ 5,000
ไป3ตัว จบ turn
Stand and draw
นี่ดีกว่า
ส่งแอชเล่ลงไป
แอชเล่
ไรครับ ก็ 13,000โจมตี Vanguard 18,000โจมตี Vanguard
No guard
First check ว้าว Second check โอ้ย
damage check ไคซาดีกว่าฝั่งนี้ stand and draw ไร
โอ้
ไดยาด
ตัวนี้โกงอ่ะ
ความสามารถของไคซาร์เมื่อถูก ride ทับ ตัวที่ ride ทับจะพลัง5บวก 5,000 เป็น 16,000 แล้วส่วนความสามารถตัวนี้เมื่อโจมตี โดยไม่นับตัว boost พลัง แล้วพลังมันเกิน 15,000 critical จะบวก1ก็คือตอนนี้มันเป็น critical เป็น2
อย่าหัวเราะมากมาเร็ว
เอาละก่อนอื่นก็ call
<laughs>
call เอาละก็ตัวนี้เป็น 16,000 อยู่นะ บวกอีก 5,000 21,000
คีสอง
critical 2โจมตี Vanguard
21,000คีสอง คิดหนักนะเนี่ย เอาเป็นว่าการ์ด20,000
อ๋อสองที่เกิด
มิด เฮ้ยสอง trigger เข้า
อ่าฮะ
เพราะมี
First check บวกพลังบวก
เอาอีกแล้ว
critical
เฮ้ยกะเอาตาย เลยเหรอ
second check
โอ้ยเสียปีเลย
ซีรีอะไรหรอ
มา
11,000โจมตี Vanguard
11,000 no guard ว้า
19,000โจมตี Vanguard
การ์ด10,000 จะไม่มีให้การ์ดแล้วนะ
อือฮึ อืม
Stand and draw
<laughs>
13,000
อ่าฮะ
บวก 5,000 18,000โจมตี
อ่าฮะ
Vanguard
18,000เหรอ อืม อืม no guard
First check
เวท
คีพาว
เออ
Second check
สอง damage นะ damage check
เออ นี่ไงล่ะผลในความประมาท
บวกพลัง draw second check ตาฝั่งนี้ stand and draw ความสามารถเดี๋ยวก่อนความสามารถใบนี้ไดแมกนัมเอาเข้า soul
อืม
เลือกหนึ่งใบ
อืม
พลังบวก4,000เป็น15,000พอเป็นแบบนี้เมื่อโจมตี critical จะบวกหนึ่ง
นี่
แล้วตัวนี้มา boost 15,000พอตอนโจมตีเป็น15,000 critical บวกหนึ่งเป็น critical สอง
อ่ะ
boost 22,000โจมตี Vanguard ด้วย critical สอง
เท่าไหร่นะ
critical สองสอง22,000
การ์ด20,000
เหมือนเดิมนะ
ขอ2ได้เหมือนเดิม
first check
ไม่ได้แล้ว
ได้เกรดสามเยอะไปแล้ว second check
Second check ว้าว
11,000โจมตี Vanguard
No guard เอ้า
19,000โจมตี Vanguard
การ์ดตั้งหมื่นนะ อ่ะการ10,000
ว้ายอมจบ
ยอม
turn
Stand and draw ว้าว Break Ride
อือหือ
มาแล้ว เราก็ call ตัวนี้ลงมาช่วย
อือหือ
เสร็จปุ๊บ Counter Blast 2
อือหือ
เรียกเพื่อนมาช่วยจากใน deck
อือหือ
นี่จะมาช่วยเอาเป็นตัวนี้ แล้วก็ Counter Blast อีก2เอาเฮ้ย โอ้เหลือตัวสุดท้ายตัวนี้
หายไปแล้วสามตัวตอนแรก
โอ้โห เกือบ 20,000
อ่า
22,000 ขี2
อ่าฮะ
เพราะว่าความสามารถ Limit Break 4ของตัวนี้เองด้วย
แล้วบวกอีกคีย์หนึ่งตามแบบ
ใช่
Break Ride
ตามแบบ Break Ride ก็เป็นขี3
คีย์สาม
22,000 ขี3 27,000 ขี3โจมตี Vanguard
Perfect guard
วาย
ทิ้งไปหนึ่ง
โอ้ god first check
โอ้โห
heal second check โอ้นึกว่าจะ trigger อีกโอเคบวก 5,000 ไปฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ตีก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันนี้เป็น 11,000 เพราะว่ามี rear guard 3ตัว
อ่าฮะ ใน12,000
ฮะอ๋อ12,000โทษที
อ่า
แล้วก็บวก 5,000 เป็น 17,000โจมตี Vanguard
17,000เหรอฝั่งนี้เท่าไหร่นะ
เหมือนการ์ดบนมือเยอะนี่ อันนี้บวก 5,000 ไปแล้ว
22,000 11,000
16,000 23,000
23,000งั้นก็ ฝั่งนี้การหมื่น
23,000โจมตี Vanguard
การหมื่น intercept
ยังรอดเลย
รอดสิ
เชิญครับ
stand and draw เล่นยังไงดี Break Ride ลงมาเอาตัว Break Ride มารอไว้
อืม
ขอตรงนี้
หืม
18,000โจมตี Vanguard แต่ตัวนี้เมื่อถูก boost บวก 2,000 20,000โจมตี Vanguard ที่มีพลัง 11,000
No guard
No guard เหรอ
No guard มิคิแน่นอนเชื่อ
no guard นะ First check
เฮก
บวก critical บวก critical
การ์ดบนมือไม่พอ
บวก critical บวกพลัง second check
โอเค
เกือบไปแล้ว2 damage
1 damage 2 damage ว้า
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ได้ต่อเลย
16,000โจมตี rear guard
16,000 หนักใจนะแต่ต้องยอมละ
16,000โจมตี rear guard
เฮ้ยอย่าเล่นงี้ดิอย่างนี้ความสามารถก็หายดิ
<laughs> จบ turn
stand เพราะมันต้องใช้ rear guard ทั้ง4ใบ and draw เลื่อนใบนี้ขึ้นมาเราใช้ใบนี้มี rear guard 3ใบนอกจากตัวมันเอง
อืม
ทิ้งการ์ดขึ้นมือแล้วจั่วใหม่ได้ใบหนึ่ง
นะฮะ
ก็ Counter Blast 2
อืมฮึ
เรียกพวก เอาตัวนี้
อืม Fellowship
Fellowship
Fellowship ไปอยู่คู่เรานานนะ
ในเมื่อตาเนี่ยถ้าเราไม่สามารถจบได้เราจะจบซะเอง เพราะฉะนั้น เข้าไปเลยน้องเอ้ย ทิฟฟานี่เข้าไปแล้ว
อ่าฮะ
บวก 3,000 ที่สองข้าง
อ่าฮะ
แล้วก็
น้อย
ขอหนักๆ 12,000 ที่2 17,000 ที่ 2ตีแวน
17,000ที่สอง 17,000เหรอ
เฮ้ยการ์ดเยอะแยะกลัวอะไร
17,000ใช่ไหม
ใช่
กัด10,000เอ้ยเดี๋ยว กัด10,000กับอีก5,000สอง trigger ครับ
โอเคงั้นก็ first check
หลอดไว้
second check
อ๋อ
โอ้ ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยทีนี้ ก็ อันนี้
อ่าฮะ
12,000ด้วยความสามารถของตัวเอง
อ่าฮะ
บวก 3,000 เป็น 15,000 20,000 โจมตีแวนการ์ด
อ่าอ่า 20,000
ไม่พ้น curve อะ
ไม่คนเกิน20,000กัด11,000
โธ่ อันนี้ 10,000
อ่า
บวก 3,000 13,000
20,000
20,000 เหมือนกันนะ เฮ้ยพลาดไปนิดนึงนะ ดีแวน
Stand and draw
ตายแน่เลยอ่ะ
<laughs> Break Ride ไดไคเซอร์ความสามารถไดไคเซอร์ Break Ride counter blast หนึ่งบวกพลัง10,000บวก critical หนึ่งแล้วก็เมื่อโจมตีถ้าได้เช็คครบเกรดสาม จะสามารถทำลาย guardian ของอีกฝ่ายด้วยการ์ดที่มาการ์ดได้
ตัวเนี้ยจริงๆโกงมากเลย
โกงอะสิ20,000อ่ะตัวแล้วตัวนี้ความสามารถมันเมื่อมี ตัวเกรดไดดูชาที่ลงมาความสามารถมันเมื่อมี เรีย
Dimension
มีหุ่นยนต์ต่างมิติ อยู่ใน soul สามใบขึ้นไป พลังจะบวก2,000และบวก critical อีกหนึ่งเพราะงั้นรวมกันแล้วเป็น เท่าไหร่อ่ะ21,000 23,000 23,000 critical สาม แล้วคันนี้ตัวนี้มันพลัง11,000ใช่ป่ะ boost 7,000 30,000 critical สาม
แต่แถมเตะการ์ดอีกฝ่ายได้
ใช่30,000 critical สามโจมตี Vanguard
30,000 ที่โซ3มี10,000 เดียว
อืม อืม
งั้นขั้นต่ำไปก่อน
อืม
30,000เท่ากัน
อืม30,000เท่ากันแล้ว ขั้นต่ำอะไรต้องการอีก5,000
ไม่คือนี่ก่อนเนี่ย30,000 ให้มันเท่ากันก่อน
อ่า อ่า
อันนี้5,000
อ่า
หนึ่งได้ตาย
อ่า
ไม่ เกียร์3ก็ตายอยู่ดี
เออเจอเกรดสามก็ตาย
งั้นก็
สองได้ตาย
40,000
สองได้ตาย
45,000
15อย่างนี้ก็คือ
<coughs> ไม่อย่างนี้ดีกว่า <coughs> งั้นตอนนี้จะเป็น35,000
แต่ถ้าเจอเกรด3ใบหนึ่ง มัน
ตาย
ก็จะตาย เพราะว่า
ยอม การ์ดบนมือมีใบเดียวแล้ว มา
นะครับเราแยกมาให้ชัดๆนะครับฟึบฟึบฟึบนะครับ
การ์ดอย่างเยอะ
ได้เช็ค
เกรดหนึ่งเงียบกริบ
นี่เท่าไหร่นะ นี่รวมกันไปเท่าไหร่นะ
35,000ใช่ป่ะ40,000แล้วนี่40,000 แล้ว
40,000 งั้น ใบนี้ต้องเป็นเกรด3ถึงจะชนะ
เฮ้ย
ชิ
คิ
ชิ
ไม่เข้า
บวกมือบวกพลังบวก critical ฝั่งนี้
ตายอยู่ดีอ่ะ
<laughs> เก็บไปที่ไป
<laughs> โอเคโอเค
อ่ะ 16,000 critical 2โจมตีแวนการ์ด
ไม่มีการ์ดครับ จบ
<laughs> ฮิว
โอ้ ฮิวบวก5,000แต่อีกใบต้องเป็นฮิวด้วยนะ
นะ
มันจะไปมีได้ไงเล่า
<laughs> yes พลังความยุติธรรม Dimension Police
ไอเรื่องแบบนั้นจะมีได้ไง พอแล้ว โอ้ย เนี่ยไอตัวเนี้ยมันได้ครั้งเดียวแต่โกงมากเลยนะ
<laughs> ปิดเกมมาตัวนี้
เอาละคราวนี้ก็
มานี่แหละ
นะ CC Puro Shop ของเราเปิด pre-order แล้ว แล้วไง
ก็สั่งสิครับ www.ccpuroshop.com